สวัสดีค่ะสวัสดีเด็กๆของครูบุ๋มทุกคนนะคะมาพบกับครูบุ๋มอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยเด็กๆคะเป็นไงกันบ้างเอ่ยเมื่อวานนะคะครูบุ๋มให้นักเรียนอ่านวรรณคดีร,รำนำนะคะบทที่2เรื่องน้ำพึ่งหยดเดียวนะคะเดี๋ยววันนี้ครูบุ๋มจะมาให้นักเรียนดูเรื่องแต่ก่อนอื่นครูบุ๋มขอชื่นชมนักเรียนก่อนนะที่ถ่ายรูปขณะที่ตัวเองอ่านหนังสือมาครูบุ๋มได้ดูแล้วน่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะครูผมมีเนื้อเรื่องมาให้ดูนะคะเราจะไม่ได้อ่านเพราะว่าเราอ่านตั้งแต่เมื่อวานไปแล้วนะคะวันนี้ครูผมก็จะให้นักเรียนเนี่ยมาเรียนนะคะมาเรียนรู้หรือมาดูเรื่องนะคะว่าเรื่องที่ครูผมเอามาให้ดูวันนี้นะคะกับเรื่องที่เราอ่านนะคะจะตรงกันหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าน้ำพึ่งหยดเดียวนะคะการอ่านในใจบทเรียนเรื่อง น้ำพึ่งหยดเดียวน้ำพึ่งหยดเดียวนี้หนอเกิดก่อต่อเนื่องเรื่องใหญ่เหตุการณ์ลุกลามเร็วไวนิทานเล่าไว้สนุกครันได้ฟังบทกรอนกันไปแล้วพอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคือเรื่องอะไรใช่แล้วค่ะในวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องน้ำพึ่งหยดเดียวถ้าพร้อมกันแล้วเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ในวันนี้เป็นวันอาทิตย์เด็กๆต่างพากันไปเล่นที่ทุ่งนาหลังบ้านของกล้าวเมื่อดวงตะวันเริ่มตกเด็กจึงพากันไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ริมสวนในขณะนั้นเองคุณตาของกล้าวก็เดินผ่านมาพอดีคุณตาครับว่ายังไงล่ะคุณตามาทำอะไรครับตาเห็นว่ามันเย็นแล้วไม่มีแดดตาจึงออกมาเดินเล่น ถ้อย่างนั้นคุณตาช่วยเล่านิทานให้พวกเราฟังได้ไหมคะได้สิหลานหลานมามามานั่งล้อมวงกันตรงนี้นะแล้วคุณตาจะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังคะขอตาคิดก่อนนะถ้าอย่างนั้นตาจะเล่าเรื่องน้ำพึ่งหยดเดียวก่อเหตุก็แล้วกันเอาละคะ่ะก่อนที่เราจะไปฟังนิทาน พี่ก็อยากให้น้องๆอ,อ่านในใจตามไปด้วยนะคะถ้าเข้าใจกันแล้วเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะได้ยินมาว่ายังมีเด็กคนหนึ่งเดินถือขวดน้ำพึ้งมาตามถนนแต่ตานั้นได้แงนดูว้าเพลินไปเท้าจึงได้ไปสะดุดล้มลงน้ำพึ้งจึงได้หกตกอยู่ริมถนนแล้วเด็กนั้นจึงได้ลุกขึ้นเดินต่อไป ทีนี้ก็มีพวกเจ้ามดเจ้าแมลงวันเมื่อได้กลินน้ำพึ่งที่หก็พากันมากินน้ำพึ่งที่หกอย <ada> ู่นั้นเป็นอันมากด้วยกันทีนี้ก็ยังมีเจ้าจิ้งจกแอบมาคอยกินเจ้าพวกแมลงวันที่มากินน้ำพึ่งทีนี้ก็ยังมีเจ้าแมวมาแอบคอยจะครุบจิ้งจกที่มากินแมลงวันทีนี้ก็ยังมีเจ้าหมาวิ่งเข้ามากัดเอาแมวของเด็กทีนี้ เจ้าเด็กก็มาตีเอาหมาวิ่งไปฝ่ายว่าเด็กเจ้าของหมาเห็นว่าหมาของตัวขาหักวิ่งมาเด็กเจ้าของหมาก็ชวยไม้มาตีเอาเด็กเจ้าของแมวฝ่ายว่าเด็กเจ้าของแมวก็ร้องให้พ่อมาช่วยฝ่ายว่าพ่อของเด็กเจ้าของแมวก็ช่วยได้ไม้วิ่งลงมาตีเอาเด็กเจ้าของหมาหัวแตกวิ่งไป ไฟว่าพ่อของเด็กเจ้าของหมาเห็นว่าลูกของตัวหัวแตกวิ่งมาก็ช่วยได้ไม้พลองวิ่งมาตีเอาพ่อของเด็กเจ้าของแมวล,งลง้มลงเมื่อลูกชายใหญ่ของพ่อเด็กเจ้าของแมวเห็นพ่อล้มลงก็ช่วยได้ดาบวิ่งมาฟันเอาพ่อของเด็กเจ้าของหมาถูกที่แขนไม้พลองก็หลุดจากมือลงแล้วก็พละวิ่งไปบ้านเพื่อนจะไปบอกกัน ก็พอน้องชายกับบุตรคนใหญ่ถือดาบถือพลองวิ่งสวนมาก็ตรงเข้าไปเจ้าฟันเอาคนที่ฟันบิดาของตัวเมื่อบุตรคนใหญ่ของบิดาเด็กเจ้าของแมวก็ได้เอาพลองป้องกันไว้กลับได้ตีเอาแขนบุตรคนใหญ่ของบิดาเจ้าของหมาดาบที่มือของคนนั้นก็หลุดจากมือลงายว่าเจ้าอาแลเห็นว่าหล้านของตัว เสียทีที่ดาบหลุดมือไปดังนั้นก็ตรงเข้าไปเอาพลองตีเอาเด็กนมพวกเจ้าของแมวเจ้าของแมวก็ได้เอาพลองป้องกันไว้ฝ่ายว่าบิดาของเด็กเจ้าของแมวเมื่อหายหน้ามืดตามัวแล้วก็ลุกขึ้นตรงเข้าไปจะฟันเอาพวกเจ้าของหมาฝ่ายว่าเจ้าอาก็เอาพลองป้องกันไว้ทีนี้ ต่างคนก็ต่างตีต่างฟันกันเล่นกันชุละมนจนไม่รู้ว่าใครต่อใครจนกระทั่งคนที่มาดูก็เลยเข้าช่วยตามพวกซึ่งกันและกันจนกระทั่งผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอมาห้ามปรามจึงได้ต่างคนก็ต่างลบเรือนไปจึงได้สงบลงทั้งสองฝ่ายไปยังไงบ้างล่ะเด็กๆฟังนิทานเข้าใจไหมจ๊ะเข้าใจคะ่ะ แล้วอย่างนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อคะตาขอพักดื่มน้ำก่อนนะหลานเรามาฟังนิทานจากคุณตากันต่อเลยนะคะอ่ะตากลับมาแล้วจ้ะหลานถ้าอย่างนั้นเรามาฟังนิทานกันต่อเลยนะแต่เอเมื่อกี้ตาเล่าให้ฟังถึงไหนแล้วถึงตอนที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอ ไม่ให้ทะเลาะกันค่ะเออเมื่อทั้งสองสงบกันแล้วนายอำเภอก็ได้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปชนะสูตรบาดแผลคงได้ความว่าพวกเจ้าของหมามีบาดเจ็บ15คนเพราะพวกมากฝ่ายข้างพวกเจ้าของแมวมีบาดเจ็บ9คนเพราะมีพวกน้อยวันแล้วนายอำเภอก็ได้ใจสวนต่อไปจึงได้ไปเรียกมาทั้งสองฝ่าย มาไต่สวนเพื่อจะให้ได้ความว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไงกันนายอ,อําเภอจึงได้ร้องว่าเอ๊ะดูมันเป็นการประหลาดมากเพราะต่างคนต่างก็ไม่รู้เหตุด้วยกันแต่ได้วิวาทกันจนถึงเกือบโน้มเกือบตายด้วยกันทั้งสองฝ่ายเช่นนี้ดูหนะักพิศวงมากในการที่ได้วิวาทกันในเรื่องนี้ นามเพอจึงได้คิดไต่สวนค้นหาปลายเหตุเข้ามาหาต้นเหตุจึงได้สืบถามต่อไปว่าใครเป็นผู้ได้มาช่วยในการวิวาทกันนี้ทีละคนก็ได้ความว่าผู้ที่เจ็บมีบาดแผลชะกันนั้นเป็นผู้ที่ได้มาช่วยทีละคนนามเภอจึงได้ให้กำนันไปถามปากคำผู้นั้นก็ได้ความแต่เพียงว่าได้ยินเสียงเอ,อะกันขึ้นก็ช่วยได้ไม่พรองวิ่งไปถึงกลางทาง ก็ได้แลเห็นพี่ชายมีเลหอตไหลท่วมตัววิ่งสวนทางมาตัวก็เลยไปช่วยกันต่อไปเมื่อกำนันมาแจ้งความกับนายอำเภอนั้นนายอำเภอจึงได้ให้ไปเอาตัวพี่ชายคนนั้นมาถามก็ได้ความแต่เพียงว่าได้แลเห็นบุตรมีศรีรษะแตกวิ่งมาก็ช่วยได้ไม้พรองวิ่งไปช่วยกันนายอำเภอจึงให้ไปเอาตัวบุตรคนที่หัวแตกมาถามก็ได้ความแต่เพียงว่า ในลเห็นหมาขาหักวิ่งมาก็ช่วยได้ไม้วิ่งไปเพื่อจะไปตีคนที่ตีหมาเมื่อนายอำเภอได้ฟังถ้อยคำารัสทอดเข้าถึงหมาดังนั้นก็เลยหัวรอกขึ้นร้องว่าหมดท่าที่เราจะเอาหมามาถามต่อไปได้นายอำเภอจึงได้ให้ไปตัวปลายเหตุอีกข้างหนึ่งมาถามต่อไปก็คงได้ความแต่เพียงว่าเมื่อแลเห็นบิดาล้มลง ก็ช่วยได้ดาบวิ่งไปช่วยกันปิดาไว้นาอำเภอจึงได้ให้ไปเอาตัวปิดามาถามต่อไปก็ได้ความแต่เพียงว่าได้ยินเสียงบุตรคนเล็กร้องไห้ก็ได้ถือไม้ลงไปช่วยบุตรนาำเภอจึงให้ไปเอาตัวบุตรคนเล็กมาถามต่อไปก็ยังไม่ได้ความว่ายอย่างไรเพราะเหตุว่าเด็กนั้นมีความกลัวก็เลยร้องไห้ไม่หยุดจ้องหาพี่เลี้ยงเข้ามาปลอบเด็กนั้นก็ไม่หยุดร้อง จึงให้ไปเอาตัวมารดาของเด็กนั้นมาเป็นพี่เลี้ยงและเป็นล่าบจึงมาได้ความว่าเดิมฉันออกมายืนอยู่ที่ประตูบ้านฉันได้เห็นเด็กคนหนึ่งถือขวดน้ำพึ่งเดินมาพอมาถึงหน้าบ้านนั้นล้มลงน้ำพึ้งก็หกตกอยู่ที่ริมถนนซักประเดียวก็มีมดและมแมลงวันมากินน้ำพึ่งที่หกอยู่นั้น ฉันก็ยืนและดูมดและมแมลงวันที่มากินน้ำผึ้งอยู่ที่นั่นสักประเดี๋ยวก็มีเจ้าจิ้งจกมาคอยกินเจ้าพวกมแมลงวันหลายตัวด้วยกันในที่นั้นแล้วแมวของฉันก็เข้าไปแตะครุบเอาจิ้งจกมากินอยู่สักประเดี๋ยวก็มีหมาบ้านโนอนตรงเข้ามากัดเอาแมวของฉันฉันก็เอาไม้ไปตีหมาที่กัดแมวของฉันแล้วหมาก็วิ่งไปบ้านนอน สักประเดี๋ยวก็มีเด็กรุ่นหนุมลูกชายของบ้านโนนถือไม้วิ่งมาตีฉันฉันก็ร้องเรียกให้พ่อฉันช่วยพ่อฉันก็ถือไม้ลงมาตีเอาเด็กคนนั้นหัวแตกเด็กนั้นวิ่งหน,นีไปบ้านแล้วพ่อของเด็กคนนั้นก็ถือไม้พลองวิ่งมาตีเอาพ่อของฉันล้มลงท่านใดนั้นพี่ชายของฉันก็ถือดาบวิ่งลงมาจากเรือนก็เข้าฟันเอาพ่อของชายคนนั้น ไม้ปลองของผอชายคนนั้นก็หลุดจากมือไปทีนี้ต่างคนก็ต่างเข้ากลุ่มรุมตีฟันกันฉันมีความกลัวฉันก็วิ่งขึ้นเดือนฉันน้าอัมโบจึงว่าขอบใจเด็กคนนี้มากจึงได้ควักเงินในกระเป๋าส่งให้เด็กคนนั้นสี่บาทแล้วบอกว่าความเรื่องนี้ไม่ต้องไต่สวนต่อไปได้ความที่เด็กแจ้งความจริงให้ฟังพอแล้ว จึงได้บอกกับคนที่วิวาทั้งสองฝ่ายว่าเราเป็นคนอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันควรจะมีความรอรังซึ่งกันและกันเราไม่ควรจะทำให้เป็นคนหุนหันพลันแล่นให้ได้รับความเดือดร้อนกันเช่นนี้เมื่อเราปล่อยใจของเราให้เป็นไปถึงเช่นนั้นแล้วบางทีก็จะให้เป็นการใหญ่เกิดเป็นศึกขึ้นกลางเมืองก็เป็นได้พระต่างคน ก็ต่างมีมานะเข้าหากันอันเป็นเหตุให้คนทั้งหลายเข้าใจผิดเพราะถือพวกมากเข้าด้วยกันแล้วก็ต่างลับหูลับตาเข้าต่อสู้กันอันหาประโยชน์ไม่ได้ดังเรื่องที่ได้เป็นมาแล้วนี้เมื่อคิดเข้าดูแล้วก็น้าเป็นที่ขายหน้าด้วยเหตุไม่ควรเป็นก็มาเป็นขึ้นด้วยเรื่องแมวกับหมาอันเป็นเรื่องไม่ควรจะเป็น ให้ถึงแก่การฆ่าฟันกันขึ้นจนได้ถึงความเดือดร้อนเช่นนี้ถ้าไครเข้ามาได้ยินแล้วก็เป็นที่ขายหน้าที่สุดเพราะเหตุว่าไม่ใช่เด็กๆจะได้ว่ายังไม่รู้ผิดและชอบคนทั้งหลายจงได้จำไว้เถิดดังนี้แหละเขาเรียกกันว่าศึกกลางเมืองไม่เรื่องสุภาษิตดังที่ได้กล่าวมาแล้วและนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า อย่าเป็นคนหุนหันพลันแล่นและมีทิฏฐิจนไม่ยอมฟังเหตุผลกันและกันอย่าให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ไม่เช่นนั้นอาจเกิดปัญหาวุ่นวายอย่างนิทานเรื่องน้ำพึ้งหยดเดียวก่อเหตุอ๋ะหลานๆนี่ก็เย็นมากแล้วแล้วกลับบ้านกันดีกว่าครับคุณตาเอาไว้ครั้งหน้าคุณตามาเล่านิทานสนุกสนุกให้พวกเราฟังอีกนะคะ ได้สิฟังนิทานสนุกสนุกกันไปแล้วก็อย่าลืมนำข้อคิดที่ได้กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาอีกแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ,ะเป็นไงบ้างคะนักเรียนจากที่ดูเรื่องแล้วเหมือนกับที่เราอ่านมาไม่เอ่ยนะคะ จากที่ครูบ่มให้ดูนะคะเรื่องเราเนี่ยจะเป็นคุณตาใช่ไหมคะแต่ว่าในหนังสือเราเป็นใครหน้าเป็นคนเล่านักเล่านิทานเล่ใช่ไหมคะนักเล่านิทานเล่ที่เดินออกหาตามหาเล่านิทานตามหมู่บ้านต่างๆนะคะตามสถานที่ต่างๆนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะคุณสมบัติของนักเล่านิทานเล่นะคะคุณสมบัติของเขาเนี่ยหนึ่งที่นักเรียนอ่านนะที่นักเรียนอ่านในหนังสือหนึ่ง นักเล่านิทานเล่คนเนี้ยเขาก็จะมีความรู้ในเรื่องนิทานเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะคะเล่านิทานได้ให้ข้อคิดคติสอนใจให้ผู้ฟังได้มากมายเลยเทคนิคในการเล่าของเขาเนี่ยก็น่าสนใจนะคะเช่นเริ่มต้นการเล่าด้วยการอ่านโครงสุภาพนะคะและทีนี้นักเรียนสังเกตไหมคะว่าสัตว์นะสัตว์นะนะคะสัตว์ในเรื่องเนี้มีตัวอะไรบ้างเริ่มจากอะไรคะ เริ่มจากอะไรมากินน้ำผึ้งนะมาแรงวันกับมดใช่ไหมคะมากินน้ำผึ้งจากนั้นอะไรมาต่อจิงจกก็มากินมาแรงวันต่อมาก็อะไรเอ่ยแมวนะคะแมวก็มากินจิ้งจกจากนั้นก็ต่อด้วยสุนัขนะคะหรือหมาของเราเนี่ยก็มากัดแมวเอานะคะก็จะต่อไปกันเรื่อยๆนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะครูบุ๋มจะให้นักเรียนทําแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่ 39- ถึง40นักเรียนคะนักเรียนมาอ่านก่อนนะคะเขาบอกว่าหนังสือเรียนวรรณคดีลำนาบทที่สองน้ําพึ่งหยดเดียวข้อที่1นนะคะนักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับภาพนี้อย่างไรนักเรียนคะเรายึดที่เราอ่านเมื่อวานนะคะโอ้โหผู้ชายคนนี้มีหนังสืออะไรก็ไม่รู้อยู่เต็มท้องเลยและก็ มีปลาตัวหนึ่งนะคะโอ้อาปากรอเลยนะคะทีนี้เขาบอกว่านักเรียนมีความเข้าใจอะไรเกี่ยวกับภาพนี้เป็นยังไงคะที่เราอ่านเมื่อวานเขาบอกว่าชายคนนี้แม้เขาจะเล่านิทานมากนะคะแต่นิทานก็ไม่สามารถหมดออกไปจากตัวเขาได้ว่ากันว่าเหมือนมีนนิทานอยู่เต็มท้องนะคะก็เปรียบเสมือนกับ ไข่ที่อัดแน่นอยู่เต็มท้องของปาตะเพียนนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือปาตะเพียนอันนี้นิทานอยู่ในท้องของเขานะคะก็คือเขาเล่าเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดสักทีนะคะก็เหมือนกับไข่ปลาตะเพียนที่อัดแน่นอยู่ในท้องนะคะต่อไปข้อที่สองนะคะในเรื่องน้ำพึ่งหยดเด,ยเดียวก่อเหตุเนี่ย ัตว์ตัวใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครูบุ๋มบอกไปแล้วนะคะถ้านักเรียนดูนะคะหรือนักเรียนอ่านเมื่อวานก็จะสามารถตอบได้นะคะและคุณสมบัติของนักเล่านิทานเรื่องนี้คุณสมบัติคุณบุ๋มมีให้ดูไหมน้าอ่ามีคุณสมบัตินะคะเราสามารถเอาตรงนี้ไปตอบก็ได้นะข้อ3นะคะจากนั้นหน้าที่40นะคะก็คือข้อ4ี่ ข้อ5ข้อ6นะคะมีอยู่2หน้าเท่านั้นเองหลังจากดูคลิปเสร็จแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะเจอกับครูุมเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ